นะครับ ไปพร้อมกันนะครับ การหมั่นฝึกอบรมจิตใจอยู่เสมอจะเกิดประโยชน์อย่างไร กอไก่ครับมีใจสงบ ขอไข่มีรายได้สูงขึ้น คอควายมีอาชีพที่มั่นคง งองูมีร่างกายที่แข็งแรง นักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับ ถ้าเราฝึกร่างกายเนาะฝึกอบรมจิตใจให้ อยู่เสมอนะครับจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ คำตอบข้อนี้ตอบ มีรายได้สูงขึ้นไหมครับ อบรมจิตใจแล้ววันนี้เดี๋ยวออกไปเจอเงินละมีรายได้สูงแล้ว ถูกไหมครับยัง มีอาชีพที่มั่นคงวันนี้มันฝึกอบรมจิตใจอยู่เสมออันนี้ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขายของหน้าร้านเดี๋ยวก็มีเงินถูกไหมครับ มีคนเข้าร้าน นะครับ งองูครับ ฝึกอบรมจิตแล้วมีร่างกายที่แข็งแรงนั่งฝึกอบรมจิต กำหนดกรรมฐานแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงจริงไหมครับ ครับ คำตอบข้อนี้ตอบข้อ กอไก่ครับมีใจสงบเพราะว่าการฝึกสมาธิทำสมาธินะครับนอกจากจะทำให้ชีวิตเราอยู่ในสังคมที่สับสนวุ่นวายได้อย่างมีความสุขแล้วนะฮะยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกมากมายเช่นมีอะไรครับสุขภาพแข็งแรงนอนหลับง่ายชะลอความแก่นะครับมีความมั่นคงทางอารมณ์นะครับไม่ฉุนเฉียวง่าย นะครับสุขภาพจิตดีนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของร่างกายนะครับเรื่องของร่างกายที่เราจะต้องไปเผชิญและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับถ้าเราหมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจแล้วก็จะมีจิตใจที่สงบนะครับส่งผลต่อภาวะด้านอื่นไปด้วยนะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะครับ ต่อไปครับข้อที่9ครับ การฝึกฝนตนเองการฝึกฝนตนให้เกิดปัญญา ตามคำสอนของพุทธศาสนา ตรงกับข้อใดนะครับตรงกับข้อใดนะครับ กอไก่ครับการฝึกจิตใจให้เรียบร้อยเป็นปกติฝึกยังไงครับฝึกจิตใจให้เรียบร้อยเป็นปกติ นะครับ ขอไข่ครับการฝึกจิตให้หนักแน่นในการดำรงชีวิต มีไหม คอควายครับการฝึกจิตให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในการประกอบอาชีพงองูการฝึกจิตให้สงบมีสติ สามารถรู้ทันความจริงของโลกและชีวิตนะครับ ข้อนี้นะครับเดี๋ยวครูจะ อธิบายอย่างคร่าวๆก่อนนะครับปัญญานะครับที่ทำให้เกิด ทำได้3วิธีครับปัญญานะครับ ปัญญานะครับทำได้3วิธี วิธีที่1คือ ปัญญาที่เกิดจากการฟังครับ ฟังมาก นะครับก็เกิดการเรียนรู้มากขึ้นนะครับนะเช่นอะไรครับ การ ศึกษาเล่าเรียนครับ นี่ครับคือปัญญาด้านที่หนึ่งวิธีการทำปัญญานะครับ เขาเรียกว่า สุตตมยปัญญานะครับ ปัญญาที่เกิดจากการฟังนะครับ ข้อที่2ครับ ปัญญาที่เกิดจาก การคิดนะครับ การคิดเช่น การตรึกตรองนะการตรึกตรอง เขาเรียกว่าจิตตมยปัญญา